ควายเล่นอ่อนเองอย่ามาพานกู
โอ้ยมึงอย่ามึงอย่า
สิ่งที่เป็นปัญหาใหญ่ตอนนี้ของปัญหาเรื่องเด็กก็คือความก้าวร้าว ของเด็กที่โดยเฉพาะเด็กที่เป็นกลุ่ม นะครับ ความก้าวร้าวก็ทั้งสองอย่างก็คือการที่ไปทำร้ายคนอื่นเขา หรือการไปก่ออาชญากรรมอันที่สองก็คือเป็นเรื่องอาชญากรรมทางเพศ ระบบการศึกษาที่ควรจะคลี่คลายปัญหานี้ได้มันกลับไม่ใช่ไงนี่ผมว่าปัญหาเหล่านี้เนี่ยมันจะต้องได้รับการแก้ไขต้องได้รับการคลี่คลายโดยเร็ว
เสียงจากครูยุ่นนายมนตรีสินทวิชัยเลขาธิการมูลนิธิคุ้มครองเด็กอธิบายสถานการณ์ของเด็กเยาวชนในปัจจุบันว่ามีแนวโน้มความรุนแรงสูงขึ้นโดยเฉพาะความก้าวร้าวในเด็กที่เกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องครูยุ่นมองว่าการศึกษาเป็นส่วนสำคัญที่ภาครัฐต้องลงมาดูว่าระบบการศึกษาเป็นอย่างไรทำไมจึงส่งผลต่อพฤติกรรมของเด็กได้เช่นนี้
คือสิ่งที่ผมอยากเห็นก็คือสิ่งที่กฎหมายเขียนไว้มันควรได้รับการปฏิบัติ นะฮะ กฎหมายพรบคุ้มครองเด็ก 2546 ตอนนี้มัน 54 มัน 8 ปี 9 ปีแล้วกฎหมายมันไม่ได้รับการปฏิบัติอย่าง เต็มที่เนี่ยมันเป็นเพราะอะไร เขาได้รับการดูแลหรือเปล่า เด็กทุกกลุ่มนะ คือเด็กทุกกลุ่มเนี่ยในกฎหมายเขียนไว้ว่ารัฐจะต้องเข้าไปดูแล แล้วเราในกฎหมายก็มีคณะกรรมการระดับชาติระดับจังหวัด แล้วก็บอกว่ามันต้องมีกลไกเข้าไปดูแลตั้งแต่ระดับ ส่วนในเมืองจนถึงท้องถิ่นน่ะ แต่ว่า ถ้าเราดูเขาช้า วันนี้เด็ก10 ขวบแป๊บเดียวก็15 5 ปีก็15แป๊บเดียวก็เป็นหนุ่ม ประเด็นผมก็คือเราต้องเตรียมเด็กให้เขาเป็นพลเมืองที่เคารพกติกาเคารพสิทธิ์น่ะ ใช่ไหม แต่ว่า มันใช่หรือเปล่าตอนนี้ นะฮะ
นี้กลับกลายเป็นไม่ใช่แล้ว
มันผมว่าถึงจุดหนึ่งถึงจุดหนึ่งเราก็ต้องมานั่งทบทวนอ่ะ
ครูยุ่นตั้งข้อสังเกตว่าแม้พระราชบัญญัติคุ้มครองเด็กพุทธศักราช 2546 จะมีผลบังคับใช้แล้ว แต่ว่าหน่วยงานของรัฐยังไม่นำมาปฏิบัติทำให้เด็กบางส่วนไม่ได้รับการดูแลตามกฎหมายและเชื่อว่าถ้ามีความร่วมมือกันจริงจังก็จะสามารถแก้ปัญหาเด็กเยาวชนได้ภายใน 3-4 ปีเท่านั้นเอง
โธ่ผมว่าถ้าทำจริงๆจังๆเราจะเห็นผลผมว่าไม่กี่ปีเห็นผลเลยอะถ้าเราเข้าไปอุ้มเด็กที่กำลังเดือดร้อนนะ ไม่กี่ปี ปัญหาอื่นมันมีเยอะกว่ามั้ง <laughs> ใช่ไหมปัญหาอาจจะนะนี่ผมรู้สึกว่าปัญหา การเมืองเศรษฐกิจบางทีมันเป็นเรื่องคือบางทีเรา มองเป็นเรื่องใหญ่ไง ใช่ไหมแต่เรื่องเด็กเราจะเป็นเรื่องใหญ่ก็ตอนไหน เรื่องเด็กตอนเป็นเรื่องใหญ่ก็ตอน ตอนมัน มีกรณีมันมีเหตุที่มันช็อกความรู้สึกเราจะมองเป็นเรื่องใหญ่ตอนนั้น
อืม
เราไปตั้งกลไก
ค่ะ
ช่วยเหลือเด็ก หรือเข้าไปสำรวจตรวจสอบไม่ต้องเข้าไปจับผิดผู้ปกครองนะเข้าไปช่วยเขา
อืม
คงจะดูปัญหาอย่างละเอียด แล้วก็เข้าไปสู่ปัญหาอย่างที่เป็นต้นเหตุจริงๆแล้วที่สำคัญก็คือ มันต้องให้หลายๆส่วนเนี่ย
อืม
เข้ามาร่วมกันแก้ไขปัญหา
ค่ะ
สำคัญอีกอันหนึ่งก็คือแบบ เราต้องเปลี่ยนทัศนะบางอย่างบ้าง
อืม
คือผมว่ามันต้องมีตัวชี้วัดจะมีเราจะแก้ปัญหาเด็กในกลุ่มต่าง
อืม แสดงว่าตอนนี้ยังเลือนลางอยู่ใช่ไหมคะตอนนี้
ๆมันต้องชี้วัดได้ ผมยังไม่ค่อยเห็นนะแต่เราก็ต้องหวังใช่ไหมฮะ
อืม
ว่า วันหนึ่ง เด็กไทยมันสดใสจังเลยอะไรเงี้ย
ครูยุ่นเสนอต่อรัฐบาลให้ลดบทบาทการใช้อำนาจต่อเด็กและเปลี่ยนทัศนคติที่มีกับเด็กรวมทั้งไปดูแลระบบการศึกษาให้มากขึ้น เพื่อปลูกฝังให้เด็กเติบโตเป็นผู้ใหญ่ที่ดีในภายภาคหน้า และถ้าดูแลปัญหาอย่างละเอียดรวมทั้งเข้าถึงปัญหาอย่างจริงจังภายใน 3-4 ปีก็น่าจะแก้ปัญหาได้